สงสัยอะไรให้ถามหมอ ไม่ต้องกลัวหมอจะว่า สงสัยกันไหมคะว่าทำไมบางคนจัดฟันแล้วฟันเหยินขึ้น ยื่นขึ้นห่างขึ้น ไม่ต้องตกใจค่ะ เหตุการณ์เหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ วันนี้เมย์จะพาทุกคนมาหาคำตอบกับพี่หมอเรกันค่ะ พี่หมอคะ วันนี้เมย์มีคำถามมาถามพี่หมอค่ะ ซึ่งหลาย ๆคำถามเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่มักไปถามเพื่อนบ้าง ค้นหาในออนไลน์บ้าง ก็ทำให้เข้าใจผิดกันไปใหญ่เลย วันนี้เมย์เลยยกมาหนึ่งคำถามมาถามพี่หมอค่ะว่าทำไมบางคนจัดฟันแล้วฟันเหยินขึ้น ยื่นขึ้นห่างขึ้น ทั้งๆที่ก่อนจัดฟันก็ไม่ได้เป็นขนาดนี้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกันนะคะว่าทำไมจัดฟันแล้วถึงดูยื่นหรือห่างขึ้นนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อติดเครื่องมือไปแล้วนะคะ โดยธรรมชาติของฟัน ฟันล่างจะมีแนวโน้มที่จะงุ้มเข้ามากกว่าฟันบน เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าฟันบนดูยื่นมากกว่าฟันล่างนะคะ
ค่ะ
ส่วนกรณีว่าทำไมฟันถึงห่างขึ้น ก็เพราะว่าปกติแล้วที่เรามาจัดฟัน ฟันเราจะมีลักษณะเกนะคะ พอติดเครื่องมือไปแล้ว เราก็จะมีการปรับระดับฟัน ฟันก็จะมีการเคลื่อนออกขยายตัวออก ซึ่งบางทีอาจจะทำให้เห็นช่องว่างระหว่างฟันได้ค่ะ
อืม แล้วแบบนี้คนไข้จะคิดว่าคุณหมอเลี้ยงไข้หรือเปล่าคะพี่หมอ
อ๋อ อันนี้ก็แน่นอนอาจจะมีหลายคนคิดเนอะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าการจัดฟันเป็นการรักษาที่ต้องใช้ระยะเวลานาน เพราะเวลาติดเครื่องมือไปแล้วเราไม่สามารถดึงฟันหรือจัดฟันให้มาชิดๆได้ทันทีนะคะ เริ่มแรกเราต้องมามีการปรับระดับฟัน ปรับตำแหน่งของฟันก่อนนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะใช้เวลาในการปรับระดับหรือปรับตำแหน่งฟัน แต่ละคนไม่เท่ากันนะ ตามความยากง่ายของเคส บางคนก็อาจจะใช้เวลาแป๊บเดียว หรือว่าบางคนอาจจะใช้เวลานานหน่อย ซึ่งบางทีทำให้คนไข้อาจจะรู้สึกว่าทำไมมันนานจังเราถึงยังไม่ได้ดึงฟันนะคะ แต่เมื่อเราถึงปรับระดับที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีและสมควรเหมาะสมแล้ว จากนั้นคุณหมอก็จะทำตามสเต็ปต่อไปได้เลยค่ะ
อืม การจัดฟันเป็นการรักษาที่ต่อเนื่องต้องใช้เวลาตามขั้นตอนตามปัญหาของแต่ละคนนะ ยังไงก็ขอให้คนไข้ทุกคนนะคะ มั่นใจเลยว่าสุดท้ายแล้วเราจะต้องมีรอยยิ้มที่สวยงามแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่มีข้อสงสัยเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยว Help Me Plus จะหาคำตอบให้คุณค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่หมอเรมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ